สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมช่อง pong หกหกหก ทุกท่านเลยนะครับ นะก่อนอื่นผมก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามกดแชร์กดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมนะครับ ช่องของผมก็เป็นการนำเสนอพระเหรียญนะที่เก็บไว้ในอัลบั้มนะครับเก็บสะสมมานานแล้วก็มีพระผงแล้วก็มีวัตถุมงคลต่างๆนะครับเอาออกมานำเสนอให้ท่านได้ชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่สิบเจ็ดนะครับนำออกเสนอให้ท่านได้ชมนะครับหากท่านใดที่ชื่นชอบนะอยากได้ไปบูชาก็สามารถติดต่อได้ตามเบอร์ ไอ ดี ไลน์ ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับสามารถโทรมาคุยนะแลกเปลี่ยนประสบการณ์แล้วก็แนะนำกันได้นะครับนะก็สามารถ ผมจะ ขอบพระคุณอย่างมากเลยนะครับนะถ้าท่านโทรมาพูดคุยกันนะครับเหรียญแรกเลยนะครับนะ เป็นเหรียญหลวงพ่อบุญนาคนะครับ หรือพระครูดมปัญญากรนะครับ วัดภูกระแตนะครับนะจังหวัดอุดรธานีนะครับ หลวงพ่อบุญนาคก็จะเป็น ที่เป็นที่เคารพนะครับ แล้วก็ศรัทธาแก่หมู่เหล่าสานุศิษย์ต่างๆนะครับนะ ทั้งไกลและใกล้นะฮะ มีทั้งก็ทั้งฆราวาสแล้วก็พระบรรพชิตนะครับเพราะท่านเป็นพระผู้ปฏิบัติ ดีเลิศนะฮะดีเลิศนะฮะเป็นที่ว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นพระสงฆ์ที่ปฏิบัติดีงามนะ นะครับท่านมีความเมตตานะครับนะต่อสาราสานุศิษย์ต่างๆนะครับ นี่ด้านหลังนะครับเป็นรุ่นสิริมงคล นะเหรียญก็เป็นเหรียญสวยนะครับเหรียญนี้นะฮะ ออกมาให้ท่านได้ชมกันนะ นะครับ องค์ต่อไปครับ เป็นเหรียญ พระปางลำพึงนะครับ พระปางลำพึง หลังก็จะเป็น หลวงพ่อตุนะครับ หรือหลวงพ่อสนิท ศิราจาโรนะครับ วัดสุทธาวาสนะครับจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นะครับ องค์ต่อไปครับเป็นเหรียญหลวงพ่อมนพเขมิโยนะครับ หลวงพ่อมนพเขมิโยวัดย่านยาวครับจังหวัดพิษณุโลก ข้างหลังจะเป็นหลวงพ่อ สองพี่น้องนะครับหลวงพ่อเพชรสองพี่น้อง นะครับ เหรียญแต่ละเหรียญก็จะสวยงามนะครับ องค์ต่อไปครับนะเป็นเหรียญสามอาจารย์นะครับ นะ เป็นเหรียญสามอาจารย์นะครับนะ วัดมะขามเท่า วัดปากคลองมะขามเท่านะครับ นะวัดปากคลองมะขามเท่าจังหวัดชัยนาทนะครับนะ เป็นเหรียญครบเจ็ดรอบของหลวงพ่อสำราญนะครับ นะ ในเหรียญนี้ก็จะมีหลวงปู่สุขนะครับรูปหลวงปู่สุข กรมหลวงชุมพรนะครับแล้วก็ หลวงปู่หลวงพ่อสำราญนะหลวงพ่อสำราญ เนื้อเหรียญก็สวยนะครับนะท่านลองชมเอานะลองชมนะหากชื่นชอบก็สามารถติดต่อได้ตาม ไอ ดี ไลน์ ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับนะ ของต่อไปครับเป็นเหรียญหลวงปู่แบนนะครับเขาเรียกเหรียญ สองบารมีค้ำคูณนะครับ เหรียญหลวงปู่แบนนะด้านหน้าหลวงปู่แบนนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นหลวงพ่อเพี้ยนนะครับ ก็เป็นพระเกจิที่ ขึ้นชื่ออีกทั้งสองทั้งสององค์เลยนะครับนะก็หลวง หลวงพ่อหลวงพ่อแบนนี่ก็จะเป็นมีบารมีนะเมตตาเมตตามหานิยมนะครับนะก็จะมีเรือ นะ เรียกเรือนะครับนะ นำไปห้อยนะเพื่อ เป็นเรื่องของการค้าขายนะครับ เป็นเรื่องของการค้าขาย นะเป็นต้น ต้นฉบับนะของเรือนะครับ นะส่วนอีกองค์หนึ่งก็เป็นหลวงพ่อเพี้ยนนะครับท่านก็จะมีเมตตามหานิยมนะครับอยู่ยงคงกับแคล้วคลาดนะอยู่ยงคงกระพัน นะครับก็เป็นเกจิทั้งคู่นะเกจิทั้งคู่นะครับ นะ องค์ต่อไปครับเป็นหลวงปู่ม่วงนะ เหรียญหลวงปู่ม่วงนะครับวัดโบสถ์ อำเภอพรหมบุรีจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ เหรียญหลวงปู่ม่วงนะครับ องค์ต่อไปครับ เนี่ยเป็นเหรียญของ พระ ครูบานะครับอภิชัยขาวปีนะครับ ออกวัดแม่เทยนะจังหวัดลำพูนนะครับ นะ เป็นเหรียญรุ่นแคล้วคลาดปลอดภัยเมตตามหานิยม นะครับร่ำรวยเงินทอง นะ เหรียญนี้ก็ เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสามนะครับ เป็นเหรียญที่สวยอีกเหรียญหนึ่งนะ องค์ต่อไปครับ เป็นเหรียญรห้านะครับเหรียญรัชกาลที่ห้าหลังหลวงพ่อทรัพย์นะครับวัดกำแพงครับ จังหวัดชัยนาท หลวงพ่อทรัพย์วัดกำแพงจังหวัดชัยนาทนะครับ องค์ต่อไปครับเป็นเหรียญหลวงพ่อดำนะหลวงพ่อดำ รุ่นหนึ่งนะครับนะวัดอ้อยนะครับอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองนะครับ เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปด หลวงพ่อดำนี่ก็ เป็นพระที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ ก็ มีคนไปขอพรขออะไรอย่างเงี้ยนะครับ เป็นที่นับถือของชาวบ้านนะ องค์ต่อไปครับเป็นหลวงพ่อหนึ่งนะครับ เหรียญพระอาจารย์หนึ่งนะหลวงพ่อหนึ่งนะครับนะเหรียญเสมาเจริญพรบนนะ เหรียญเจริญพรบนนะครับ วัดท่าโขงนะครับ อำเภอท่าวุ้งจังหวัดลพบุรีสร้างเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดเอ้ยสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับขออภัยด้วย นะ ด้านหลังก็จะเป็นช้างสามเสียนนะครับ หลวงพ่อหนึ่งนี่ก็จะเป็นพระนักพัฒนานะฮะที่พัฒนาเก่งนะมีแล้วก็เป็นที่มีความเมตตานะครับ ที่ชาวบ้านให้การเคารพนับถือท่านนะครับนะท่านก็จะสร้างพิพิธภัณฑ์นะครับให้ ประชาชนเนี่ยได้ไปชมกันนะครับ โดยใช้กุฏิเก่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับสร้าง บำรุงเป็น ที่เป็นพิพิธภัณฑ์ที่โชว์วัตถุมงคลต่างๆนะครับเก่าวัตถุมงคลเก่าแก่อย่างเงี้ยแล้วก็ สิ่งแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยครับท่านก็จะเก็บไว้ให้ ประชาชนหรือญาติโยมได้ไปชมกันนะครับท่านก็ไปชมได้นะครับนะในใน ที่วัดท่าโขงเนี่ยก็จะมีความสวยงามนะครับนะท่านสามารถไปชมได้เลยนะครับ ก็เป็นเหรียญที่สวยอีกเหรียญหนึ่งนะฮะ นะครับ องค์ต่อไปครับ เป็นเหรียญ พระอุบลคณาจารย์นะครับหรือหลวงพ่อสุรี นะครับ วัดแสนสำราญนะครับจังหวัดอุบลราชธานี สร้างมาปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้านะครับ นะเป็นเหรียญรุ่นที่ ฉลองสมณศักดิ์นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นรูป รอยพระพุทธบาทนะครับ ก็เป็นเหรียญเนื้อสวยอีกเหรียญหนึ่งนะฮะ อันนี้ก็ผ่านการใช้ด้วยนะครับ เหรียญก็สวย นะครับ องค์ต่อไปครับนะ เป็นเหรียญหยดน้ำนะครับเป็นเหรียญหยดน้ำ นะหลวงปู่คำมี หลังยันนะครับหลวงปู่คำมีนะครับวัดถ้ำคูหาสวรรค์นะครับจังหวัดลพบุรี นะ เหรียญนี้สร้างมาปีพศสองพันห้าร้อยสิบนะครับ นะ หลังก็เป็นหลังยันอักขระนะครับนะ วัดถ้ำคูหาสวรรค์ หลวงหลวงปู่คำมีเนี่ยก็จะเป็นพระอริยสงฆ์องค์หนึ่งนะครับหรือว่าเป็นเกจิที่ ขึ้นชื่ออีกองค์หนึ่งนะ ท่านก็มีวัตถุมงคลมากมายนะครับนะที่ สารานุสิทธิ์เนี่ย เอานำไปใช้นะครับแล้วก็ มีเรื่องราวมีเรื่องเล่ากันหลายๆต่างๆกันไปนะครับนะของท่านก็จะเด่นในเรื่องของความเมตตามหานิยมแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับแล้วก็ ความอยู่ยงคงกระพันเนี่ยนะก็เคยได้ยินชื่อได้ยินอยู่นะครับ นะ เป็นพระเกจิที่ขึ้นชื่อองค์หนึ่งนะครับ นะครับก็นำมาให้ท่านได้ชมนะครับ นะสำหรับหากท่านใดที่ชื่นชอบนะครับก็สามารถ โทรมาพูดคุยหรือ add ไลน์มาคุยกันได้นะครับนะสำหรับคลิปนี้ก็นำพระเหรียญนะที่เก็บสะสมไว้ออกมาให้ท่านได้ชมกันนะครับก็หากท่านใดที่ยังไม่ได้ติดตามนะครับนะยังไม่ได้กดติดตามก็ ฝากกดติดตามนะครับ เพื่อจะได้ชมพระเหรียญสวยๆที่ผมเอาออกมานำเสนอให้ท่านได้ชมกันนะครับ ก็จะได้ไม่พลาดในการชมครั้งต่อไปนะครับ แล้วก็ขอกราบขอบคุณทุกท่านนะครับนะที่เข้ามาชมติดตามกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้กับช่องของผมนะครับนะสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าคงจะถูกใจทุกท่านบ้างนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ